เอานะฮะสีสันโซเชียลนะครับมันเริ่มต้นจากที่ว่าเฮ้ย ไม่ปิดประตู
เริ่มต้นจากแค่เนี้ย
ทำไมไม่ปิดประตูอ่ะเพื่อน ทำไมเพื่อน
เออ
เรามาเที่ยวอ่ะ วิวมันดีอ่ะเราโอเคอ่ะแต่ไม่เพื่อนไม่ปิดประตูอ่ะ
อืม
มาพักอาศัยอ่ะต้องปิดประตูดิ
เหรอ
มันได้ปลอดภัยไงเอ้ยแล้วเดี๋ยวยุงเข้าอ่ะเพื่อน
เออ ใช่
อ่าเห็นไหมเอาเพื่อนยังว่าเออใช่อีกเพื่อนปิดประตูดิ
เออใช่ <laughs>
แต่เพื่อนเถียงกลับอ่ะปิดทำไม ปิดไปก็เท่านั้น เอาลองชมภาพนี้ทำไมไม่ปิดประตูไปชมฮะ
อีแน่แล้วก็ออกไปว่าจีปิดประตูแน่แล้วก็ยุงเข้านะอีนี่ ตลอดเลยทุกครั้งเลยอะยัง
เพื่อ
อะยัง
อ่ะคุณผู้ชมเห็นยัง
จะปิดหรือไม่ปิด
<laughs>
ก็ไม่ได้ต่างกันเด้อ
ทั้งโจรทั้งยุง รูบนเข้าได้หมดใช้คำนี้แล้วกันเพื่อนบอกว่าเออเออก็จริงอย่างที่เพื่อนว่าปิดไปก็เท่านั้นนะฮะมีคนเอามาโพสใน TikTok ครับผมบอกว่าไปเที่ยวฮะไปพักโฮมสเตย์นะฮะที่จังหวัดเชียงใหม่ ที่หมู่บ้านแห่งหนึ่งแล้วกัน <laughs> ไม่ไม่ระบุให้คุณได้ไปลุ้นกันเอาเองเขาบอกว่าเนี่ยดูสิที่พักเป็นแบบเนี้ยแถมประตูเนี่ยนอกจากว่าไอ้เรื่องยุงเข้าโจรเข้าแล้วเนี่ยมันล็อกไม่ได้ด้วย มีไหมมีภาพไหมฮะมีภาพไหมนี่นี่นี่เดี๋ยวดูนะ เนี่ยดูกรอนเนี่ยฮะ มันจะล็อกกับอะไรอะครับ
อ้าว
<laughs> คำถามคือ
เออจริง
มันจะล็อกกับอะไรมิว
เออ
เอองงไหม เนี่ยมันจะล็อกยังไงอะฮะเออเขาบอกว่าโดยรวมเลยนะไม่มีอะไรไม่ได้ต่อว่าที่พัก
สนุกสนุกขำๆ
แต่ เออเอามาโพสต์ขำๆว่าให้ดูสิมันเป็นแบบนี้แต่โดยรวมเขาจะบอกว่าก็รู้สึกปลอดภัยดีและอากาศที่นี่ดีมาก
อ่า
วิวก็สวย
ค่ะ
เออถ้าหากว่าใครอยากจะมาแบบตื่นเต้นแบบนี้ เรียนเชิญ
อ
ที่ผืมชอบที่สุดคืออะไรคุณผู้ชมเม้น
ม ค่ะ
โอ้โหเม้นอันนี้สุดยอดฮะนี่ฮะเขาบอกว่า
<chuckles> ไหนดูซิดูซิ
ขออภัยคุณลูกค้า คุณคือแขกคนแรกของบ้านพักเราเรายังทำไม่เสร็จ อันนี้คือคนที่มาแซวนะ
ค่ะ
ไม่ใช่ว่าเจ้าของที่พักเขามาพิมพ์นะเออน่ารักดีนะเออบางคนก็บอกว่าโอ๊ยไม่ต้องกลัวหรอกยุงมันขี้เกียจ
อืม
มันไม่บินขึ้นมาหรอกมันสูง
อ๋อ ยุงมันบินต่ำ
เออบินต่ำ
เหรอคะ
ก็เลยเปิดประตูต้อนรับแล้วไง <laughs> เอออ่าน่าเอ็นดูนะที่เชียงใหม่นะครับอ้าวไปกันแล้วกัน
อา
ไปลองดูเออแต่ถ้าเป็นผมนอนไม่หลับอ่ะ
ค่ะ มันก็คงเป็นโฮมสเตย์ให้แบบใช้วิถีชีวิตชาวบ้านใช่ไหมคะให้ไปฝึกปรับตัวว่าเราจะแก้ไขปัญหาแก้ไขสถานการณ์เฉพาะหน้ากันยังไงดี
บ้านๆอ่ะ บ้านๆอ่ะ เอาเราไม่ได้ไปพักผ่อนเหรอเราไปฝึกปรับตัวเหรอ
ใช่ค่ะ ว่าจะแก้ไขสถานการณ์อะไรแบบที่เราไม่คุ้นชินยังไงได้บ้าง
ถ้าเป็นมิวมิวทำไง
ก็อยู่ได้กางมุ้งนอนอะไรอย่างเงี้ยใช่ไหมล่ะชิลๆ
เออเห็นไหมล่ะ อากาศดีวิวก็สวย
ใช่สบายจะตาย
มีระแวงไหมกลางคืนมีระแวงไหม
ก็ถ้าเกิดแบบไปกับเพื่อนผู้หญิงด้วยกันก็อาจจะขับรถกลับบ้านเลย
อ้าวไม่มันกลายเป็นอย่างนั้นน่ะ
แต่ถ้าเกิดมีอะไปกับสามีมีมีคนที่แบบเรารู้สึกว่าเออเขาจะดูแลเราได้
อ๋อ
อะไรอย่างงี้ใช่เปล่า
อ๋องั้นก็อยู่ที่ว่าไปกับใครแล้วเนาะ
ถูกต้อง
เออ
อาแต่เขาบอกปลอดภัยใช่เปล่า
ปลอดภัย
อืมอาจจะมีรั้วรอบขอบชิดด้านนอกอะไรอย่างงี้เนาะ
เอาเถอะ ไม่ไม่รู้ก็เลยไม่อยากไม่อยากจะบอกชื่อที่พักไง
มีเปล่า อา
เออฮะ
อามาดูเรื่องของการทำบุญทำบุญทำทาน
ฮะ เออ
ต่างกันไหม
ต่างกัน
ต่างกันใช่ไหม
เออเออเออ
น้องคนนี้มาแนะนำเรื่องของการทำบุญและทำทานแต่น้องเขาเน้นทำทานนะ
ฮะ เอาก็ดีสิ
ใช่ๆเขาบอกเขาจะมาสอน
เป็นการให้
ใช่สอนเรื่องของการทำทานเพราะว่าเขาได้รับการอบรมสั่งสอนมาอย่างดีพระท่านก็บอก
อืม ครับ โอ้ดีลูก
ให้แบบทำทานเยอะๆลองไปดูค่ะ
อื ม
ที่เราอ้วนอ่ะ เพราะว่าเราอยากได้บุญ พระท่านบอกว่าถ้าอยากได้บุญ ก็ให้ทานเยอะๆ <laughs> ที่เราอ้วนอ่ะ เพราะว่าเราอยากได้บุญ พระท่านบอกว่าถ้าอยากได้บุญ ก็ให้ทานเยอะๆ
เถียงไม่ออกเลยอ่ะ
<laughs> ที่เราอ้วนอ่ะเพราะว่า
ใช่ค่ะ
เถียงไม่ออกเลยอ่ะ
เราอยาก
พระท่านบอกว่าถ้าอยากได้บุญก็ต้องทำทานเยอะๆแต่ตกคำว่าทำไปนิดหนึ่ง
เออ แต่ <laughs>
พระท่านบอกว่าถ้าอยากได้บุญก็ต้องทานเยอะ
แล้วก็ควรจะตัดประโยคแรกออกด้วย
ๆค่ะ
ที่เราอ้วน
<chuckles>
ตัดประโยคนี้ออกด้วยนะ
แต่หนูก็ไม่ได้อ้วนนะลูก
เอออวบๆลูก
หนูน่ารัก
เออกำลังน่ารักเลย
ใช่แต่พี่ก๊อฟคะแค่ประโยคนี้ประโยคเดียวยอดวิว
ครับ ทำไม
สี่จุดแปด ล้านวิวค่ะ
โอ้โหเหรอ
ที่เราอ้วนเพราะว่าเราอยากได้บุญ
โอ้โห
พระท่านบอกว่าอยากได้บุญก็ต้องทานเยอะๆเกือบห้าล้านวิวอะ
โอ้โห เหรอ
ประโยคนี้
มิวลองบ้างสิ
มิวว่าด้วยความน่ารักของน้องถ้าเป็นเราล่ะกี่วิว
เออ สองสามวิวต้องมา
<laughs> พี่ก๊อฟหนึ่งมิวหนึ่งอ่ะสองวิวแล้ว
แต่ให้ทีมงานไปกดอีกหนึ่ง
<laughs> นี่ไง
โอ
โอ้น่ารักนะคะอิ่มบุญค่ะแล้วก็ไม่กล้าเถียงน้องจริงๆลูก
้ เออ เอออ่ะส่งเข้าประกวดดีกว่าอันนี้นะฮะ
ค่ะ
สองจุดหก ล้านวิว
อืม
เผื่อว่าออกอากาศปุ๊บวิวจะสูงขึ้นแล้วไปแข่งกับวิวเมื่อสักครู่
ค่ะ ค่ะ
นะฮะคุณครูฮะอยากจะเล่นกับนักเรียนไงนักเรียนเขาก็จะมีการเล่นโดดหนังยางใช่ไหมคุณเคยเล่นไหมตอนเด็กๆเออมันจะมีอีอีอะไรพวกนั้นผมเรียกไม่เป็น
เล่นเล่นตอนเด็กๆเล่น ใช่ใช่มีแบบ
อีเข่าเออีอีข้อก่อนป่ะ
ใช่ใช่ค่อยๆสูงไปเรื่อยๆอ่ะ
อีข้ออีเข่าอีเอวใช่ไหม
ไม่ไม่ทีมงานนั่งงงเลยน้องๆน้องๆทีมงานเขาอายุน้อย
พยักหน้างึกงึกงึกอยู่เนี่ย
เขานั่งงงพี่ก๊อฟเลยเมื่อกี้
พยักหน้างึกงึกอยู่เนี่ยอีข้ออีเข่าอีเอว
เขาเกิด ใช่ปะ
อีไหล่ป่ะอีอกก่อนเอออีหูอีหัว
แล้วก็ชู
อีชูด้วยเหรอ
มีมีชูสุดอย่างนี้
เล่นกันโหดเนาะ
ใช่
เล่นโหดมากคุณครูเห็นเล่นไง
อืม
อยากเล่นด้วยเพราะตอนเด็กๆเนี่ยคุณครูบอกเป็นเซียน
อ๋อเหรอ
โอ้โหแล้วสุดท้ายภาพออกมาน่ารัก
อืม
เอาลองชมกันนะน่ารักมากเลย อ่ะน่ารักไหมล่ะ
สงสารคุณครู
<laughs> เราตั้งใจเล่นคุณเห็นไหมวิ่งเข้าไปนะ วิ่งเข้าไปนะเนี่ยดูดิ ดูสิ เต็ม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 ฮะเต็มเต็มฮะเออโชคดีอย่างนะนี่ในจังหวะที่ล้มนะบุ๊บผมไม่แน่ใจเมื่อกี้หน้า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 ชนไหม
กลัวแขนหัก <chuckles>
ชนเหรออุ้ยงั้นงั้นไม่โชคดีแล้วคุณครูน่าจะเจ็บตัวนะฮะอุ้ยจังหวะ
เพราะว่าพออีสูงสูงมันต้องเทคตัวนิดนึงไงพี่ก๊อฟมันต้องไปไกลแล้ววิ่งเข้ามา
อืม ใช่ ใช่ นะฮะอ่ะเอาไว้ดูเป็นอุทาหรณ์ด้วยดูกันยิ้มยิ้มด้วย
อันนี้คือเป็นอุทาหรณ์ใช่ปะ
ว่าอย่าวิ่งเข้าไปเล่นนะหนังหนังยางเนี่ยโดดหนังยางค่อยๆเดินเข้าไปสมัยผมเล่นเนี่ยเต็มที่ผมก็เอานิ้วเกี่ยวแล้วโดด
เออ ใช่ใช่ใช่
ใช่ไหมล่ะแต่วิ่งเข้าไปวิ่งอันตราย
แต่ก็น่ารักดียุคนี้เขายังเล่นแบบการละเล่นแบบนี้อยู่เนาะ
โอ้ สองจุดหก ล้านวิวเข้าไปดูกันเยอะๆเป็นการให้กำลังใจคุณครู
ค่ะ แต่คุณครูไม่เจ็บเนาะไม่เป็นไรมากเนาะ
แหมไม่น่าถาม
<chuckles>
คุณครูบอกว่าต้องบอกแม่บอกว่าหล่นกระได กลัวกลัวแม่ว่าเออ
หมดเวลาแล้วคุณผู้ชมคะขอบคุณเสื้อผ้าสวยๆจากนิชาเดรสค่ะ
ครับ ครับพบกันวันพรุ่งนี้ฮะวันนี้ลาไปก่อนสวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ